สวัสดีค่ะแม่สอนค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่สอนค่ะ ไปแต่เช้าก็บ่พ้อแม่สอนค่ะ คือบ่ได้อยู่บ้าน
ไปวัด
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดบุญ ทำบุญตักบาตร บุญสัมภะ
เป็นบุญบ้านบ่
แม่น เป็นบุญสัมภะประจำปี
ค่ะ แต่ว่าก็ได้ยินว่าแม่สอนนี่ฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่สอน เพิ่นสิฝันแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของแม่สอนค่ะ ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าแล้วน่ะอวยออกมาแล้วบัดนี้ก็มาพ้อหมาตาย พ้อหมาตายตัวหนึ่งแล้ว ก็ย่างไปอีก ย่างไปอีกก็ไปพ้อหมาตายอีก
ค่ะ
โอ้ยหมาเป็นโรคบ่วะย่างไปอีกก็ไปพ้อหมาตายอีกโยก็เลยไปชวนเฒ่าหนึ่งว่าพาข้อยไปกู้หญ้าแหน่นะว่าเพิ่นตายแล้วล่ะ
ค่ะ
คนจักกัน
ค่ะ
ไปกู้เอาหญ้าแหน่มื้ออื่นกู้บ่ได้เดะมันสิเหม็นหมาม่วนนี่ตายว่ะมันบ่เหม็นดอกเหม็นแล้วมื้อนี้มันก็สิขึ้นอืดแล้วมื้ออื่นมันต้องเหม็นมื้ออื่นยังมากู้เพิ่นเพราะว่า
ค่ะ
เลยคือจะหายก็เลยย่างออกหนีอีกหนีก็ไปพ้อหมาตายอีกจนว่าสี่โต
หมาตายสี่ตัว
อืม เออ
ค่ะ
พ้อหมาตายแล้วก็เลยหนีแม่เมื่อดอกกูก็เลยว่า
ค่ะ ในความฝันนี่จะหายได้หนี้เมื่อ
ในความฝันจะหายใส่ก็บ่ได้ย้อนใส่ก็บ่ได้ก็เลยคิดเครียดแหน่ก็เลยหนีมานอน
ค่ะ ใส่คนที่เสียชีวิตกู้หญ้าซอยเพิ่นบ่กู้ซอย
เออ
คุณยายก็เลยเครียด
เออก็เลยหนีไปนอน นอนมันก็หลับคนเหมือน
ค่ะ
นอนหลับลงไปแม่ใหญ่แม่ใหญ่หันว่าจะอึดเงินใช้บ่เพิ่นว่าอึดอยู่นั่นแหล้วว่าเอ้าเขาสิให้เจ้าใช้500เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเงินโปงไว้แล้วเพิ่นก็หนีก็เลยนอนหลับต่อผัวเมียมาจั่งเช้าเอาเงิน
เมื่อมาคุณยายนี่ก็สาวหาเงินเลย
อืม
ฝันคักจนหูเมื่อแล้วยังสาวหาเงินเนาะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าให้คุณยายนี่ตีเป็นตัวเลขคุณยายสิตีเป็นตัวใด
ตีเป็น500นะ
500
แม่น
5นี่ แม่เอาออกมาจากไส
เอามาแต่เงินแบงค์500นั่นแหละ
เงินแบงค์500ค่ะ
500
ค่ะ เป็น500หรือว่าก็ให้เพิ่นตัดเอาอยู่นี่เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าหมาตายจักโต
4โตก็สิเอา400
หมาตาย4โต เอาเป็น400
แม่น
ค่ะ 40 400ก็ให้เพิ่นหมุนเอาอยู่ในนี่บ่
แม่น
ค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ฝันแม่น หรือว่าคุณแม่นี่ก็ฝันแม่นเนาะงวดที่แล้วเพิ่นฝันเข้าค่ะเลขของเพิ่นค่ะ เพิ่น
เข้าสองเที่ยพุ่น
ค่ะ ฝันว่า เขาขาเนื้อเนาะ เขาขาเนื้อก็มีพ่อใหญ่หนึ่งเอาเงินมาออกนำ2,000 บาทบ่ได้เนื้อเพิ่นก็เอาขอแต่ว่าได้หนัง แม่ว่าเนื้อเบิดเนาะบ่ต้องออกบ่ให้ออกเพิ่นก็คุ้มออก แม่เพิ่นก็ได้ตีเป็น20งวดที่แล้วเลขของแม่เขาค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันคล้ายคลึงกันค่ะ เครียดแล้วก็ไปนอนแล้วก็ฝันว่าคนนี่เอาเงินมาให้แบงค์500แม่เพิ่นก็ได้ตีเป็น500เป็นเงินแบงค์500หมาตาย4โตวสิไปเกี่ยวหญ้าก็ไปใส่คนตายรู้จักเพิ่นบ่
จักอยู่จัง
คนเสียชีวิตนี่
ฮู้เพิ่นอยู่จังว่าใช้เพิ่น
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าหมาตายนั่นมื้ออื่นก็บ่เหม็นดอกเพิ่นว่า คุณยายก็เลยเครียด
เออ
ค่ะ เครียดหมาตาย4ตัวก็เอาเป็น400เนาะค่ะ แต่ว่าให้แม่มักนั่นมักตัวใด
มัก500
มัก500เพราะว่าคนเอาเงินมาให้รู้จักหน้าเพิ่นบ่ผู้ที่เอาเงินมาให้
บ่ บ่ฮู้คนจ่อยๆสูง
จ่อยๆสูงๆ
ๆนุ่งเสื้อดำ
นุ่งเสื้อสีดำปงเงินไว้ให้หรือเอาได้รับเอานำเพิ่นบ่
บ่เอาปงไว้นี่ล่ะคือว่าอยากนอนแรงหลายก็เลยเพิ่นหนีก็เลยซาวเอาเงินน่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าได้เนาะเพราะว่าบอกเพิ่นว่าเอาปงไว้ ในความฝันอยากนอนแห้ง
เออ
จนบ่ลุกเอาเงิน
เออเพิ่นหนีเพิ่นซาวเอาเงินอยู่
ค่ะ
มาเอามาไว้ก่อนนะว่า
ค่ะ เพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ไปเลย
อืม ไปทางใดก็บ่จัก โอ้ยแนม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่เบิดแค่นี้
ค่ะ ขอบคุณแนวทางขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สอนค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่สอนเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่สอนค่ะ 500 ค่ะ 500 แม่สอนฝันค่ะ ฝันว่าได้นอนเว้นค่ะ มีผู้ชายเอาเงินมาให้ค่ะ 500 บาทเนาะค่ะ แม่สอนตีเป็น 500 ค่ะ 400 แม่สอนฝันค่ะ ฝันเห็นคนเสียชีวิต แล้วก็ฝันเห็นหมาตายค่ะหมาตายสี่ตัวเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็น 400 ค่ะหมาสี่ตัว แล้วก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตเพิ่นเอาศูนย์เข้าค่ะ เป็น 400 วันที่ 16 มิถุนายน พศ 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปัง กับตัวเลขของแม่สอนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ